สำหรับถนนสาย 304 ช่วงรอยต่อจังหวัดปราจีนบุรีกับจังหวัดนครราชสีมาก็เปิดใช้งานตามปกติแล้วนะครับ หลังจากที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมารับปากว่าจะนำข้อเสนอของกลุ่มผู้ชุมนุม เรื่องการกำหนดเขตพื้นที่ใหม่ให้สอดรับกับการท่องเที่ยวเสนอต่อนายกรัฐมนตรีครับ โดยผู้ชุมนุมนั้นให้เวลาภาครัฐ 7 วัน หากไม่มีความคืบหน้าก็จะเข้ามาในกรุงเทพนะครับ เพื่อมาพบกับนายกรัฐมนตรีเอง ติดตามได้จากรายงานคุณสุปงกตสุขแก้วครับ
ค่ะคุณวีรนันท์คะและขณะนี้นะคะก็ผ่านมากว่า 3 ชั่วโมงแล้ว ถนนสาย 304 ค่ะ ซึ่งเป็นรอยต่อนะคะ ระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครราชสีมาสามารถใช้งานได้แล้วค่ะ หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ยอมที่จะเปิดถนนตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นมาค่ะการชุมนุมในวันนี้นะคะเป็นการชุมนุมติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะก็เรียกร้องให้รัฐบาลนะคะเร่งแก้ไขปัญหาของวังน้ำเขียว ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงตำรวจ แล้วก็ แกนนำของชาวบ้านวังน้ำเขียวนะคะก็ได้เจรจาร่วมกันหารือร่วมกันค่ะโดยชาวบ้านนะคะส่งต่อจดหมายเปิดผนึกนะคะสู่นายกรัฐมนตรี ซึ่งจะให้เวลาทั้งหมดภายใน 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะคำตอบทั้งหมดที่พวกเขาต้องการก็คือการที่จะจัดสรรพื้นที่ หรือการที่จะสร้างแนวเขตแดนใหม่ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับทั้งของชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่รัฐ ขณะเดียวกันค่ะในช่วงนี้นะคะก็วอนขอให้ยุติการรื้อรีสอร์ทไปชั่วคราวค่ะก่อนที่จะได้มติหรือว่าการหารือสิ้นสุด แต่ถ้าไม่มีการหารือที่สิ้นสุดนะคะหรือนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ลงมาเจรจาภายใน1สัปดาห์ค่ะก็จะขึ้นไปหานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเอง
อันนี้ผมคงให้คำตอบไม่ได้นะครับอยู่ที่ทางรัฐบาลจะพิจารณาในเรื่องห่วงระยะเวลานะครับ รัฐบาลก็มีภารกิจเยอะหลายเรื่องหลายราวที่เป็นปัญหา ผมว่าทางออก ที่ง่ายที่สุดนะครับ ทำแนวเขตได้ชัดเจนนะครับ เป็นที่ยอมรับกันทุกฝ่าย
และเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะดิฉันและทีมข่าว Voice TV ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะไปดูความเสียหายหรือการรื้อรีสอร์ทนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เข้ารื้อรีสอร์ทตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะการรื้อรีสอร์ทนั้นนะคะก็ทำลายในช่วงของป้อมยามนะคะซึ่งอยู่ทางด้านหน้าขณะเดียวกันค่ะในตัวของรีสอร์ทนั้นก็มีการใช้รถแมคโครค่ะพังจากเพดานลงมาโดยอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยืนยันค่ะว่าทั้งหมดนี้ทำไปตามกฎหมายและจะดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงรีสอร์ทอื่นๆที่กำลังจะเร่งดำเนินคดี
ก็ทำทุกอย่างวันนี้ไม่ได้ทำโดยพละการหรือใช้อำนาจบาตรใหญ่ ผมทำตามคำสั่งของศาลผมไม่ทำผมก็ละเว้น157ทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์ในกระบวนการของศาลยุติไปแล้ว ศาลก็สั่งชัดเจนแล้ว และผู้ที่ถูกดำเนินคดีก็ชัดเจนแล้ว เรื่องก็มีแค่นี้ส่วนในเรื่องม็อบมันเป็นเรื่องที่ว่า กันไปนะฮะจะให้ผมไปแก้ไขไม่ใช่ในที่ของผมเป็นเรื่องของผู้ว่าทางตำรวจไปกีดขวางการจราจร
เอาทหารไปเอาป่าม้าไป500-600 คนเนี่ยนะฮะถือเอาอาวุธครบมือไปเนี่ยผมเป็นโจรหรือไงนะครับ ทำไมถึงต้องทำผมอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมหยุดแค่นี้นะผมก็ต้องร้องเรียนต่อขึ้นไปอีกนะครับเพราะวันนี้ผมก็ไปหา DSI แล้วว่าทำไมถึงจะ ต้องทำผมอย่างนี้
เมื่อการเดินทางนะคะเข้ามาในถนน 304 ซึ่งจะผ่านไปที่วังน้ำเขียวนั้นสามารถใช้งานได้ ชาวบ้านก็เชื่อค่ะว่าการท่องเที่ยวของวังน้ำเขียวนั้นจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง พร้อมวอนขอให้เจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ยุติการดำเนินการต่างๆ ไว้เพื่อให้ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่ที่ชาววังน้ำเขียวนะคะ สามารถขายของได้และก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่วังน้ำเขียวเช่นเดิมเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศสดๆค่ะการสัญจรไปมาผ่านถนนสาย 304 นะคะเข้าสู่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณวีรนันท์คะ
ขอบคุณคุณสุบงกชสุขแก้วนะครับ